สบายดีสวัสดีเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศแน่อยู่ประเทศไทยแน่เนาะที่เฮามารับชมเบิ่งบ่าวบ่างเนาะมื้อนี้บ่าวบ่างสิพามาเบิ่งวิถีชีวิตอ่า อ่าเป็นฮีตของประเพณีของเพิ่นที่ได้พาลูกพาหลานเฮ็ดสืบทอดกันมามีสิ้นพื้นแพรวาแล้วก็มีข้าวต้มโฮเพอโฮมันเนาะมาอึมาอ่าไม้ต่างๆเนาะแล้วก็มีเหล้าป้อง ไก่ ต้มเนาะอ่าที่ได้ เอาเข้าขึ้นเล่าในมื้อนี้เนาะ อ่าก็เข้าก็มีหลายดอกสี่สิบปลายซอบหมดนาก็ได้พ่อแม่พี่น้อง ก็มาติดตามเบิ่งกันว่าผู้เฒ่าเพิ่นสิเว้านั่นเลยแน่แต่ว่าเพิ่นเว้าเป็นภาษาบลูเนาะก็คือแบบ อ่าเอิ้นขวัญเข้าขึ้นเล่านั่นแหละเอิ้นปู่ย่าตานายเอิ้นเจ้าที่เจ้าทานหรือว่า อ่าผู้ปกปักรักษาข้าวน้ำเนาะเพื่อมากินข้าวกินน้ำแล้วก็มาอยู่เล่าอยู่เหย เอาประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องไปติดตามเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะเว้าแบบเหลือแน่เป็นภาษาบลูเนาะบ่าวบ่างก็มีรู้จักแปลมีเป็น ก็เบิ่งแล้วก็พังไปนำกันเนาะ
อ่า
นั่นน่ะของอืม
นี่เฮ็ดน้ำขี้มีนไว้เด้อฮะ ขี้มีนเจอโอ้เจอ อืม
เอาไว้อยู่เฮิรน
มาอยู่พี่นะ
โอ้จะจะมาขับมันจะอะไร
อ่าออนเราจะคำว่า จะคำไปลำ
อืม คนไปก็มาตอน
ไปลำบ่ผู้ลำบ่
โอ้
มันจะอยากเปิดมันจะ มีไหม
จะเขาลงกลาง
เขาไม่ได้เลยเธอ
แต่บ่
ฮะ กาแฟจะละเอาไว้ มันจะเฉจะละบ้าเอาไว้เลย
เออ
จะเฉจะละบ้าเอาไว้เปิดอ่อน
เสร็จละบ้าใช่
จะละบ้า
เขา
จะเฉจะละบ้าก็จะช่วย
อืม
จันช่วยเจียก็จึงลองแล้วไปอ๋อ
เกินจะดอย
อ๋อนี่มันไหมอะ
จะเสร็จจะละบ้า
อ๋ออ๋อจะเฉจะละบ้าเอาไว้
เกินจะดอยเวอจังจะเสร็จ
มันจะจะว่าเลยเหรอ
อืม
อ๋อจะอ๋อจะรอเว้ยจ้า
เออ
จะไปเนี่ยจะเฉ อ๋อจะรอเว้ยจะเลย อาเจ้านะจ้าเลย
อืม
เช็ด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 ยังเขาเจ้าเท้าเขาเนี่ยเขาประหลาดปาทีน
นี่ก็
เออแรงบดเดียวอ่อนสุร่างหามีเฮจ้าจานคือละอ่อนละบาทอ่อนสุร่างหามีสุเตอะ เตอะบนเตอะคำเตอะคูเนื้อเดี๋ยวมือคำโมคูมือ
มีสันวันดีมือดีว่าชอบเออ
งาม
อย่าจีอย่าอะไรเฮ้
อะไรพอฉันได้ผมไม่ได้ว่ากันนะ
ย ว่ากันแล้วท่วมเหล่าเท่าคือ
เร็วเตอะตะกู
อะไรเลยเห็นดีนิยม
เอาไปที่
นิยมชมชอบ
นอก
โอนคืออะไรจะเอ๋
โอนสุร่างหามีสุ
อย่างข้างมี
เตอะบน
ท่วมเหล่าเท่าคือ
ในกรรมการแต่ละก้นก็ที่หลอกโปรเยเชียงเลย
เออ มันกว้าก็ได้อันกูไม่ได้
อ่อนเรื่องเจอโอ้โบรเนี่ยเจอนบ
ไอ้เนี่ยอยู่กันชอบโยโย่จะลงแจ็คทีเลย
เอาก็ที่หลอกโปรเยเชียงเสียพระบุญพระเสียเตรียเป็นเรียก็ที่หลอกโปรเยเชียง
โอ้ตัวตัวจ่าอยู่ดีมีเร่งกับอะไรแล้วได้เลย
เนี่ยก็ยังพระเจ้าท้าเขาเหนียว
โอ้ยสุก็เลยเว้ยเตะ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 เบิร์น
เอาประหลาดปัดหินในจ้าโดจ้าโดปรังโอโตเกียว
โอ้เนี่ยใครจะคุยเตะอายุ
มันสุกน้ำมันก็โอไอ้หลอกโปรเยเชียงเนาะ
เลี้ยวเตะโกโลเตะโก อะไรก็ที่หลักเลยเยอะเชียวนะพี่เจ้าเราจับแต่เบเตะเรือกูไม่ได้พอใช้ง่ายกูไม่ได้เอาลื่น
เอออันนี้ โอ้ยจ้าโดจ้าโดใน คำคูณเออมือคำมือคูณเออ
กันไหนบุญเลี้ยงลูกเลี้ยงล้านเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมือง
ตุเออ
โอ้ยมีกินมีทานกันในจุมัดกันในจุมันนี่เออ
ไก่ที่หลอกเราเยอะเชียว มือโยกมือโยกมือโบย
เอออย่าจีเอ้ยอย่านี่นะ
น้ำชุกน้ำบนเสียพระบนพระเสียเตรียบนเตรียเสียตะเกินตะเกินก็ที่หลอกเราเชียว
ได้ บิวันคันโตนิโมกูจะอย่าเลย
ปอตราปอตัวพระปอตระ
เออ อ่อนเตะคำเตะคู่นี่รอได้เลย
ปอตราตัวพระปอตระตัวเตรียก็ที่หลอกเราเยอะเชียง
อะไรที่หลักเลยอย่าเสียอ่อน เรือถือไว้ใจถือหนบอะไรที่หลักเลยอย่าเสียเลย
น้ำชุกบนอันไหนจ้าโดจ้าเด้อนะ
เออแต่อยากนั่งเราอย่าจีเอออย่าอย่าอย่าบน
อ๋ออันเชื่ออะไรนะน้ำชุกน้ำบนอย่าอย่าอาเซียอย่าเสียจ้าบนจ้าโดจ้าโด
อ่อนแสดงขันใจในกูเป็นปีเชียงตัว
โอ้น้ำเลาะน้ำโบย
แต่หมดที่เดียวเล
ชุกบนตื่นเจาะ
ยอะไรเลย
ชุกเปลเจาะบนแล้วก็จะหลอกเราอย่าเชียง
อืมบุญปะหมื่นปะล้านปะแสนอะไรที่หลักเลยอย่าเสียเลย
เอออย่างข้าเจ้าเอออืมอืมเออ เออเนี่ยเราชุกน้ำบนชุกเจาะบนแล้วก็จะหลอกเราอย่าเชียง
เออ กินจะบกจบจะลงเงินไป
อืมถึงเราจบลงเราไปนะ
ได้เลย โอ้ย
โอนเรื่องเจาะโอ้โบเจาะดอกไผ่ก็จะหลอกเราอย่าเชียงน้ำชุกน้ำบน
เออเออ เยอะเชียง เออจ้าเลยจ้าเจ้าคือเตื้อยั่วจ้าเลยจ้าเลี้ยงเรือเกลืออีกยังไงเลย
เนาะ ไอ้เออไอ้ไอ้เออ ยังข้าเจ้าเท่าเขาเหนียวเขาประหลาดปาหิน
เบื่อคอต้มเบื่อคอต้มเปลี่ยน
ยังข้าเจ้าเท่าเขาเหนียวจ้าโดจ้าโด
เออเปลี่ยนลงปงย่างแล้วเนาะบ่น้ำไฟเลย
โอนส่วนโอโตเกียจ้านี้
แต่หมดแต่เชื่อในยุ่มอ๋อ
เออเต แต่ตูมแต่บางรวมบนนี้อ่อนจึงเมื่อเตะยาจ้าจะละปังหาฮะเดินเดินมันชุกน้ำบนนะ
อย่างเอ้ยเรื่องเราเอ้ยอย่าจีเอ้ยเจ็บปวดเจ็บแบบ เจ็บเนาะจะยายั่วจะพระยะเดือดคงยะต้องกูจะลาเนื้อเรือกัน
เจือพระปูนพระเจือเตรียบนเตรียที่หลอกเราจะเชียง
เจ็บเนาะจะจานลิงเนี่ยเอ้ยจ่อไปเจ้าแต่ที่ดูเนี่ยแต่ตอน
เนาะน้ำชุกน้ำบนนี้ ตะคำตะคูณเลยกันในกันใน
ที่กูที่เท้าที่เลี้ยงเรือเกลืออีที่ตะที่ตะเชื่อมก็จะแค่
อ่าอ๋ออะไรอยากจะจะจะเอ้ย
ที่กูจะเห็นตึกเนาะเตะจ้าจบถึงพระยะยะคงก็ก็จะลาเลี้ยงเรือจะกินจะชาจะเปล่ามาเลย
ทำกันเจ้าเขาตะกตอนเตะนะ อืม อืม
ตึกเนาะจะจานลิงเพื่องเพื่องจ้าเลยเด้อ
จ้าเมื่อจ้าใน เออนี่นะอย่าใกล้มีหมดจ้า
ไก่ว่าไก่ซาอ่อนจ้าอ้าวแล้วมันก็คำคูณคำคูณอ๋อ
คำคุณเออ
มันจะเสียจะละว่าเนี่ย
ใช่เจ็ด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 
Tội cho ngay lời tơ luôn là bà tăng cái ta lời tơ là
เออสังฆทาน
ไม่บอก
ờ ờ
เจ็ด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 จ้าเจ็ดจะบอกเนี่ยอย่าจ้าดอยอย่างข้าเจ้าเท่ากันนั้น
เลือกแค่นำเขมรที่น้ำมันนั่นเลย
นี่นี่
này
เออเออนี่นี่นี่
อันนี้ เราก็จะหลอกเราอย่าชิงจ้าเช็ดจะบอกจ้ากับขอบคุณ
thì này on pa
โอนชุร่างห้างเมชุชุจะเบิ่งจ้าเช็ดจะ
sat rồi vô pha này
อ้าว
บอกได้
ông bro vô pha ông mê
โอนมันคงเกิดเกิน
อืม
ro ông vô pha.
อาก็จะหลอกเราอย่าเชียงเด้อ เขาประหลาดปาดหินกันนะไปโอนโอนเจอไปจ้า
เออขอเสียอาชาเลยอย่าจีเลย
เนี่ย
อย่าเข้าตลาดฟาดที่อย่าอย่าข้าวคนเดียว
เนี่ยจ้าโดจ้าโด อันนี้จ้าโดอันนี้หมดเลือดหมดยามา
เออแต่บุกเจนเขาเสียเขาสายนั่นขมิ้นเจน้ำมัน
แต่หมดไปที่นั่นเนี่ย โอนคำโอนคูณนะแต่
โอ้กูไม่ได้พอจะเนื้อกูไม่ได้พอจะไม่กูไม่กว่ากันในเงาแต่คือมันโอ้ยช่วงเราไทยช่วงว่าเจ็ดราชาเดือดขมิ้นเจน้ำมันจิตตะเกียบจิตของนี้จะอะไรทำช่วงมือเนื้อจะอะไร มวยปืนเตะเตะเตะเดินโอ้เลี้ยวจะไว้ใจที่ลูกน้อยอาชีพคำพูดมวยเนี่ยจิหางจิจิย่อย
อืม
จิจิเกิดจิเกิดอะไรยินชมชมชื่นเนี่ยอีอับลายได้เออเออเนี่ย
นำเลือกนำโมเย็น มาตักมาจามชื่อถุงชื่อกระเลย
เออเออจิจิจ้าอีโอสุกอนเบิร์กะ
มันนำชุบน
เราจะละปะเรียนเกียนเรื่องจะจับแต่เนาะอย่างเออเดียวมันนี่อ่ะ
เจ้า เท่าเลยเท่า นำเห็นชื่อเท่าชั่วโอทลาอยู่โอโกวี
อืม เออจะอ่านจะไปดังไงไหม
อ่าอ่า
เดี๋ยวว่าอุ้ยเถอะนะ
เนี่ย
Lòng em lại đơ.
เออ
อืม
เนี่ยอ่าว่าอุ้ยเออ
ไปไป cái chết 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 ยังเขาเจ้าเท่านั้นเนี่ยเนี่ยจ้าเช็ดจะละบะ
อืม
จ้าเช็ดว่าจะงวดบ้องในนี่นะเนี่ยนี่มันตตูนี่มูกนะเนี่ยที่ตัวนั่งได้เนี่ย เออนั่นไปที่จะแรงจ้าแล้วเนี่ยมันจะแต่มากันสร้างโคน
คุณผักหักชาจะอ้อจะเครื่องจับ
อาการที่เราเสียขึ้นขึ้นขึ้นอีน้องเป้
อะไรก็ได้มัดชะตูเหตุเลยใน
อ่า มันเสียนักเต้าเปลี่ยนนักเด้อ
อ่อนเสียนักเต้าเปลือนักอะไรเด้อ
ในงวดบ้องไหน บ้องยังห้าฮะก็เออในที่ที่จ่ออีเลย
เออจิอะไรเนาะจิเบือนกำเบือนเวียนไปจองเลย
งวด
อะไรอะไร
อ๋อว่านี่นะนี่นะเออเอาไอ้เอาตัว
นับหน้าถือตาเนี่ยเออในเลย
เออแต่ตัวที่บ้านเลื่อนหมดใน
นับหน้าถือตาลงเตะไก่เตะน้ำ
อย่างเงี้ยเลือดตะกงก็มี
เตะเอ็ดอะไรทองนับหน้าถือตา
ไอ้ที่เราเออคนเจ้า
และเปลือพนันเปลือเออใน
เออ
บูน้ำประบืนกระตะยะได้ก็เลยดอกเลยเสียงเด้อ
มันนำชุบนำนำโอ้ยงวดบางเลยที่ที่ว่าอี
โอ้สร้างอนลูกบุขึ้น
ที่เธอ มันนำมันชุบพระมุกกะเยอะเลยแต่ที่เราตัวเนี่ย
โดยจะละพระจะเรียนเกียนเรือจะจับรถเรือรนเบอร์สุเบอร์เตเตแล้วก็เจ้าอันไหน
เรามันก็จะ ก็ที่เราตัวเรือเรากะจะได้
ตะเจ้าละอน
ไอ้เออช่วยโอ้ย
สาวเรื่องที่ลงเทียอย่างเรื่องเราเอ้ยจุดตัวพระอายะเดี๋ยวตะคงอายะคงเอาเรื่อย
มันก็จะโทษเช็ด อะไรแล้วมึงก็จะว่า กอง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 เรียกกอง
อายะคนที่ก็เจ้ากลางเรียกเจ้าถิ่นเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมือง
Nhiệt là sinh.
อืม
นวดลึงจานลึงไม่เลย
โอ้ยอะไร
เออแต่ก็เห็นดูเนี่ยแต่ก็เนี่ยกูอีชาวอย่างไอ้จ้าเลยอาจ้วทุนพระอายะเดี๋ยวตะคงกูเจ้าร่างเรือเจ้าถิ่นเจ้าเจ้ากรองเจ้าเต เฉลกลางกุมพักหักษานี่เฉลเฮตุลินนาใจตักนุ่มนับหนาที่ตาอยู่ละเตียงเออเออคำคูณมูเนี่ยนะ
สาธุ อ่า
อืมได้นะ
แต่ก่อนนั้นเรื่องธรรมดาอะไร
ไอ้จ้าอะไรเอาไปที่แล้วบ่เลย
Ừ.
ตาดังไก่แต่
เออปวดใจเจาะที่อะไร
เออเนี่ยว่าที่บ่
Ở ta nó tuổi.
อ๋อ
แล้วเราบอกเราบ่เรื่องก่อนเถีย
เออ อืม
อ๋อมันก็
Đấy.
เจ้า
อ่าอันนี้เราก็จัดได้เออ ก็จัดได้เท่าไหร่เลยเนาะ
Ừ.
จัดที่เลย
จะตะโรตะโร
มันปกติเราก็จัดเลย
ตรงตะโรเลย
Ừ. Ừ.
สลับคูณสลับเนาะ
อันนี้ป้าเสียสาใส่รถ
Ừ.
เออโตหาจ่อเจ
ตัวฟ้าตัว
สาบอนตั้งไว้ไปใช่
อันนี้ก็จะฮิปโอเคจะโอเคเลย
Đi bơi.
ตรงเล็กนี่ ก็ไอ้หลักเออ อ่าสิติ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 อาจารย์เอ้ย โอนยืนรวมชุมที่กันนี้กันวันดีดีดีประกอบมือประกอบงามเลยไหน แล้วไงไหนอนยืนตรงนี้จบเธอเราคำคูณเลยเกี่ยวกับเบิ่มกับเกี่ยวเถอะมือเตะเดะเกี่ยวเธอเราคำคูณบุญเยอะจิจิจะอีจิ
โอนยินรวมชมชื่น
เออปีหลักนี่ก็คำคูณบุญเยอะ
อยู่ดีมีแห้งได้
จบปืนตื่นเตอะแต่ปืนปืนปะปืนแดงปืนเตะมือแต่ละ
นำสุขนำมือ นำสุขนำมือ
โอ้น่ะเออแต่ใช้เรื่องของเตียงน้อง
มันชื่อตุ่มชื่อกระเดกตุ่มมันน้ำเบิร์นแต่เชี่ยพระเบือนพระเชี่ยเตระเป็นเตระ
มันมีมันมีมันมี คำคูณบุญเนี่ยคำคูณบุญเยอะจบปืนตื่นเตอะเลยปืนปะละปะแซงได้เลย
นะป้าเนี่ย นะเขาเราเบิร์นฮอแล้วคุยกันแก้แต่
ปืนผึ่งบริมันนี่เออ ผู้พาจะไปเอาผู้พาเอา
เออพาดฮดคือกัน <laughs> ฮดหมด
ดีดีดีเออ
ก็จะจ่าอยู่ดีแห้ง
โอ้เย็นชุ่มชมชื่อได้บนหมดงอ
เออมันสุขมันมือสุขเตะเบื่อก็จะหลอกเลยอย่าเชียง
นำไทยประเทศศาสตร์บ้านเมืองก็ได้แบบเปลือยเสียเลย
เออข้าวอ่อนเชี่ยโลกนะ
เออต่างทำเราเบิ่งบ่เท่าหัก
จิที่ฝั่งทางว่าอ่อนเรียกอ่อนโบยอ่ก็จะหลอกเลยอย่าเชียง
เรียน เราเรื่องจะจับเลยเออมันนี่นะ จบเรียนตื่นตัวพูดอะไรพอที่ไหนก็แบบ
อ่อนนับถือลือชาพาคดอะไรแต่นะแต่จวดจะรับสุขน้ำมือสุขเบอ
คำพูดป้ากันเลย เบิ่งปะลาเบิ่งปะตีเลยเอาใหม่ยื้อมาเอาใหม่ จบที่อะไรเนี่ย
สาธุ สาธุ
มันจะโคตรต่ออีกเหรอหรือ
อืม
เฮ้ย
พระเท้าฮดมัน
นะเดี๋ยว กกตัวนี้กกหน่อย
โทรศัพท์เขาชื่อหน่อย
นะนี่ก็คือจะมีเย็นร่มชมชื่นได้
แต่ว่า ไม่เท่าเอาไปเพราะอยู่จับโทรศัพท์ก่อน
น้ำชุบน้ำบนชุบเพราะถ้าบนก็เตอบ่หัวเด้อว่าถึงเนี่ยปุยเด้อปุยติได้ถึงไหนได้คำคูณอยู่ดีมีแห้งยืดจะอีมันนำเหาะ เชื้อประเบิ่มประเชื้อเตระเบิ่มเตระอะไรที่หลอกลอยเชื่อเปาะตราตัวพระเปาะตั้งระอันตัวตระนั่นไปตัวคำตัวคูณอะไรที่หลอกลอยอยู่เนี่ยทำมาใกล้สุดเจ็ด
อ่าลุงสรุปว่าออนผัดเลยเด้อ
เนี่ย
นะ โอ้
โอ้โอ้กาบลง อ่าใช่เลยเอาก็จะจ่ายอยู่คำคูณอยู่อยู่อยู่คำรักษาตะยอออกเพื่อจะ
คำพูดพูดเนี่ย
เอาใครจะหลอกลอยเยอะเชียงมานำสุขนำบนสุขเตะบนสุข
เออ เยอะเยอะเยอะบูชูเสียแล้ว
ชื่น ชีวิตเจออีมันนำคำมันนำคูณสาธุสาธุ
เออ คำพูดมูลเนื้อซากลุกปุ๊บขึ้น
อืมสาธุสาธุมาถูกคอต่อแขนมัน
เออ
นี่เก่งนะ
ใช่ใช่ใช่
แอวนี่
ใช่ใช่พูดบ่ได้พูดเลยว่า
นี่นี่ได้แฮนนี่ได้
นี่ก็แค่เออ
เออวันขาดนี่แหละ
เออ
มันจะตายหาแขน
เออ
มันไม่แขนเขาเป่า
เออ ก็ปากเลยเออ
ก็ ก็จะอยู่ดีแพงเจอเจอดี
คำคูณมูลเนื้อสุบือตื่นเถอะได้เลย
อยู่ดีไม่เชื่อก็ก็จะได้
เออคูณโอนก็มาเจ้าคูณโอนมากา
อาการที่หลอกตัวอยู่เชียงกัน ตัวคุณก่อนพ่อเจ้าก็ตัว
เนี่ยเจ้าแน่ก็เบือนปึ่งเบือนอิงไม่แน่ยังไง
เออบนเพิ่งฟ้าอาศัยก็ที่หลอกตัวอยู่
จิแน่จินี่ไง
เยอะอะไรอ่อนเยอะอ้วนเหาะมา
นี่เขาต้องก็ทำจิอมุดอมุดเนี่ยก็อ๋อเนี่ยก็ทำเนี่ยคำเนี่ยคูณ
มาทำคำมาคูณแล้วก็ที่หลอกตัวเยอะเชียง
วันนั้นมีเป็นเป็นที่ที่มีเงินมีทอง
นั่นแหละอ่อนเขาเหาะแล้วก็
ได้ย่อยแล้วก็ให้เงินคำมาลังเขาเขากับน้ำพลังมา
ลือชาปรากฏ เอาไป อ่อนแด
ให้เงินคำมาลังมาเทมาคือน้ำมาเอาเด้
เออแล้วก็โอ้
อที่จะไปเด้อ
โตจะก็ตายชื่อไอ้ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยดี
ใครมีเขาของอ่ออัง
ดีเฮ้
ให้ได้นั่งเป็นเศรษฐีขออยู่ดีเด้อ ให้มีเมียอายุมันคนนี้ทุกกูทุกคนมันยืน
มันสั่น
เออเอา
รถละวายมาเยอะโอนได้เยอะละวาย
อืม
ละวายเดี๋ยวควันแล้ว
นี่มา
มาเด้อควันเอ้ยเนาะ
เออ ละวาย
อ้าวมื้อนี้ก็คือพ่อเฒ่าผูก แขนให้แล้วเนาะแล้วก็อัน เอาเข้าขวัญเข้าขึ้นเล่าแล้วก็ผูกอันโหปั้นหดน้ำอบน้ำหอม อ่าผู้เฒ่าผู้แก่หดเถอะเนาะ ไปนี่ก็แล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังได๋เพิ่นก็เป็นกินข้าวกินน้ำ
นั่งพิงไฟ
นำกัน
ไฟ ไฟพระไม่ใช่
เคยเคย
อ๋อจ้ะมันก็เป็นได้หนาวเนาะ
เออแม่
เออเคยนะเป็นเข้าไอ้แล้ว
มันเข้าเลย อยู่เป็นจุ่มนั่นยำนั่นอันนั้นยำนั่นมาข้ามเพราะ
เออ
เพราะมุทนั่น
มันเคยความชินเคยเลย
บ่บ่เฒ่าแบบอันพากันเคยเฮ็ดเอาค้อนเข้าขึ้นเล่ามื้อนี้ตั้งแต่เฮิงหมาบ่
โอ้ เอาจะบอกว่าตะกี้ให้กว่านี้เฮ็ด
อืม
เออ
กว่านี้ได้มันก็เฮ็ดตะกี้
ยังมีคักกว่านี้อีกเนาะ
โอ้ นี่ประดับประดางไปเฮ็ดจังได๋คู
เนี่ยธรรมดาพอแล้ว
อยู่อยู่ลานพุ่น
เออ
อืม
จำกันอยู่พุ่น
อืม
จำอยู่พุ่นแล้ว
เฒ่าแก่ ครบจุด
อืม
เออ
มันเฒ่าแก่สองสามคนบ่แม่นปุ๊บแต่กระลางไต
มันยากตัวให้ยาก ให้ยาก
หมดเอานี่
เออ
ลางไตไปเลย
หมดพี่หมดน้องว่าแล้ว
ฮะ
หมดพี่น้องว่าแล้ว
ก็พี่น้องใกล้ชิดอะไร
เออ
อ่า
เอาเฒ่าเอาแก่ไปโฮมกันนะ
ไก่มีเฮาเว้าเลยเนาะ
ไก่กิน ต้มไก่นี่
<laughs>
หม้อว่าวต้มไก่อยู่ลานนี่ก็คำพูดอยู่ลานนี่แหละ
ม่วนเลยคนม่วน
เออแบบปาดเขาแม่นเพื่อแล้วนี่แล้วบ่
เออพาเขาสิคนเขาแล้วมื้อนั้นน่ะ
คนมักม่วน คนมุ
เออ
คนเดียวนี้เขามักม่วนเขาจะหาเงิน
ผู้เฒ่าก็นั่งจุ่มนะโอ้ยม่วนเลยตะกี้ลูก
ไปอย่างนั้น
อืม
ใครว่าพื้นที่นี้เขายังคิดที่ที่ฮอดอยู่เลย
เย็นเล่ากันนี่
เขาผู้เฒ่ากินเหล้าเปลืองผู้เด็กคนเด็กคนเราตะกี้เด้อ
บ่กินเราไม่ได้กินปลาไหล
บ่
กิน
เออ
ได้เปลืองเหล้าเด้อ
ธรรมดา สู้กินในเรา
อืม
เออ
ชามเห็ดแช่มองเออ
ชานสวิง
เออ
คนนี้ช่าง
นั่นน่ะ
อันนั้นเนี่ย
ว่าพูดอย่างอื่นเออ
โอ้แม่สิยินเอากระดอกเดียวได้ไหมแม่บาง
เห็ดอันนั้น น่ะ
เออจะว่าคือ
เนี่ยตะกี้
นวดเนี่ยเต็มมาเลย
เดี๋ยวนี้คือ เย็นเหล้าเย็นยากันว่าซั่น
ฮะ โอเคอ่ะ อย่า
มันเขากินเหล้าบ่
นั่งเว้าพูด
นั่งว่าพูด
เออ
เออ
คนเขาเป็นแถว คำพูดหมดนั้น
อืม
พูดมูนย่อแล้ว
เขาไปกินเหล้า
พร้อมกันหมดบ่แต่ละหลังคาเหินหรือว่าผู้นี้เอามื้อนี้ผู้หน้าเอามื้อนั้น
บ่ยกเอาแล้วผู้ใดผู้นั้นน่ะก็ผู้นั้นเลย
อ่า
เออเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแต่ละ
ยกเอา
อ่า
มื้อบ่
เออ
แน่นอน
บ่ได้เฮากันผู้นั้นผู้ชมากันแล้วก็เอา
ผู้เคยเคยไปหากันเนาะ
เออ
คอยบอกกันที่ตอนนั้นก็นัก
เออ
ก็เห็นแล้ว
บ่เฮ็ด
คันบอกผมเพียงแหงนาเรียรอแล้ว
อืม เฮ็ดไม่ได้เนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้ย มันอดทน
บัดผู้ใดเข้าหลายก็หลายบ่ตะกี้ก็
หลานมันก็อ้อยดีไรเขาหลานเหมือนตากลางเหนือมันก็อ้อย
เออ พลาดเอา
พาดเอาเนี่ยโอ้ยฉันไม่ยังแต่
ถ้าอ้าว
อะไรเกี่ยว
ฮอดฮอดบ่เดินหนึ่งผาดเขา
โอ้ยฉันนั่นยอเดือนหนึ่งเลย
ก็ปลูกฝักปลูกฝัก
เขานี่หกเจ็ดสิบบ่
บ่แม่นหรอก ว่า
เป็นกระท้อได้ตะกี้เนาะ ไม่แม่นเป็นช่อ
ว่าเอาโลดเข้าแม่นว่าเอาโลดเลย
เออเป็นว่า
เออแท้
ว่าละร้อยเนาะ
จอมเขาแบบนี้เนาะ
เออ
แล้วเอาเทที
ว่าหนึ่งว่าละร้อยเนาะ
อีกบ่เลย
วันละร้อย
ว่าอ่ะ
ว่าละร้อยเนาะ
ก็
ก็
ว้าวเลย
อันที่ดินเนี่ยที่ดิน
เออ
เวลาเขาแทกมีเชี่ยวแทกตัวนี้เขาเขาปะตัวบนดิน
ลายเลยเขา
ปะเขามาปะตัวนี้เอาราคานี้เลยเฮ้ยขึ้นทุนเด้อ
อืม
มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องหลังจาก
ลืมข้าวต้ม
ล่างเนาะ
เอาอัน ขวัญข้าวเพิ่นเล่าแล้ว
ลืมข้าวต้ม
น่าแข็งบ่
ก็กินข้าวมามาเอาเลยเอาก่อน
อันอัน เอาตะโกยก่อน ลืมเอาข้าวต้ม อันนี้มันเป็นไก่ทอดพันแล้วมันมีอ่อนต้มน่ะ
แต่ตา
เออมีอ่อนมีเปลือกแกงกระแตกอยู่ต้มซ้ำน้ำบุญใจ
นี่ก่อน นี่ก่อน
อืม
ไอ้ตัวตัวเดียวเนาะ
นี่หนึ่งก่อน
ไก่ป่านี่มึงแข็งนะ
โอ้เลย เรือตัวก็เลยตัว
ไปแม่เลย
ไก่แม่ ลูกกอด
มาเด้อ
เดี๋ยวเด้อ ขนมกะเพ
อืม
น่าก็ขนมกะเพ ไม่ใช่
เนาะ
นั่นก็ไปป้องกันบ่
เออได้ยังยัง ได้ละ
โอ้ขนมกะเพ
ไป บ่คอยกินคอยกินคอยกินคอย
จ้า จ้าจะเป็นละหวยปล่อยไปเมียบนจะไปตอน
เออ อืม ผมตั้งนะส่วนไปปาสีนี่ไป ไปหาเม
เฮ้ยบ่ไปอยากไปกันเหลือเกิน
ขนาดอยู่เด้
ไปจะอยู่ก็อยู่นะค่อยค่อยเขาอยู่กรุงเทพนี่สามปีปลายเลยค่อยหนีไปเลยอืม
ไปบ่
ไปใช่เฮ้ย
ไปปาสีนะ
มา เขาเอาเมียใหม่เลยเมียคือสองกว่าคนนะ
โย
เดี๋ยวเอามีแล้ว
อืม
เอามีมีไทยเลยเปล่า
โอ้ น่ะว่ามันยันที่เรามีเราอ่ะ
จะได้เสีย
เอาละพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ว่างๆก็ขอบคุณขอบคุณที่
เรานี่เจอด้วย
จ้าจัง
ที่เข้ามารับชมเบิ่งวิดีโอเนาะตั้งแต่ต้นคลิปจนจบก็คือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตเนาะคืออ่าชนเผ่าบรูเนาะอยู่บ้านกลางนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ได้เอาเขาขึ้นเล้าแล้วก็ อ่าให้ผู้เฒ่าเพิ่นหด หดโหปั่นเฮ้อนะก็ปีนี้ก็ได้รวมทั้งหมดเขาก็ได้อยู่สองร้อยเนาะกับปั่นกรรมกรเพิ่นเลยแน่แล้วก็ใส่หนี้ใส่สินเนาะ อ่าเพราะว่าหนี้ที่อั่น ได้ รายจ่ายในการปั่นเข้าอะนะก็หมดไปสิบปลายล้านประมาณสิบสองล้านปลายเนาะ แล้วก็ยังเป็นหนี้ยังเป็นหนี้ธนาคารอีกยังสิบปลายล้านเนาะ อ่ายังอีกประมาณสิบสามล้านบ่ประมาณนี้แหละเนาะก็ปีหน้าพุ่นแหละยังหาใช้เพิ่นอีกเนาะเพราะว่าใช้แต่ละงวดแต่ละงวดไป เนาะเขาอีแม่เพิ่นใช้มานี่ก็ประมาณ สามปีสี่ปีนี่แหละยังไม่ทันจบเนาะ ยังอีกสิบปลายล้านพ่อแม่พี่น้องไม่แม่นแนวอื่นเนาะสมหาเงินก็ใช้หนี้เนาะ ก็ปันกรรมกรอีกพ่อแม่พี่น้องเข้าในสองร้อยปลายหั้นเนาะ กรรมกรก็ผู้ละสองปลายซอบนะคลิปนี้ก็ปิดเนาะจบคลิปแบบ อ่าไปปั่นข้าวปั่นน้ำเนาะก็คือก้าวเฮาสู่อ่า เราสิไปเจอกระทาที่ตามเบิ่งวิดีโอต่อไปคลิปนี้ก็ขอบเจอหลายๆสวัสดี